ว้าว ขณะนี้6:30ดูสายการบิน ป๊าด มันฝน เมื่อคืนนี้ฝนตก แล้วทำให้แบบเขาเรียกอะไรคะ เหมือนแบบมันเป็นทะเลหมอกวิมันมองเห็นขาวๆผสมบนท้องฟ้าขาวๆผสมกับภูเขา ดูสิ ขาวๆนั่นไม่ใช่ทะเล แต่มันเป็นไอหมอกนะคะ มันเป็นวิว ขณะนี้6:30เป็นวิวที่สวยงามมาก โอ้ย แถม ได้สูดอากาศหายใจด้วยดูสิสวยสวย สวยมาก คือเมื่อคืนนี้ฝนตกใช่ไหม ไอคิดว่ากลิ่นไอมันไปกระทบกับแสงกับ บรรยากาศกับอากาศมันก็เลยทำให้สวยงามนะคะ สวยมากเลย ก็เลยมาอัปเดตให้เพื่อนดูว่าบางครั้งมันจะเป็น special เนาะ special เนาะ ดอกไม้วิวีรอบสอง รอบสองกุหลาบจ้า กุหลาบสีชมพู อุ๊ย ออกแล้วอันนี้สวย อันนี้มัน หมดแล้ววิตัดหมดแล้ว แต่มันเหลืออันนี้ยัง อันนี้ดอกชมพูก็สวยเนาะ หอมหอมอ๋อกุหลาบกลิ่นหอมนี่เขาไปทำ น้ำหอมหรือเปล่า อันนี้ดอกส้มเล็กๆ เป็นเล็กๆก็สวย แต่ดูดอกนี้สิ เอาไข่ยิ่งฝนตกมันร่วง ยิ่งร่วงยิ่งสวย ยิ่งดก เนาะ ยิ่งดก มันเปียกนะนี่ เปียกๆ ดูสิ ก็วิวีบอกแล้วขนาดนี้มันจะเป็นลูกแล้ว มันก็ยังมีช่อหนามาก ช่อหนา เพราะว่า สวยไหม ไข่ใส่นมนั่นแหละค่ะ วิตามินและโปรตีน นะคะ ดกมากดูสิเห็นช่อไหม วิวีก็เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ ดีใจปลูก ต้นไม้สวยงาม คนมือเขียวว่าซั่นคนมือเย็น นะคะ อุ้ยแสงแดดแดดออกฝั่งนี้ เริ่มแล้ว ดูสิ พอหมอก ไปแดดก็จะมาแหละวันนี้ดีหรอก ก็เลยมาอัปเดตให้ดู บรรยากาศ รอบบ้านวีวีนะคะ สวยมากมาย สวยมากมาย สวยมากๆ